สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับ กับช่องแจกซอคเกอร์ครับ วันนี้ฮะก็มีฟุตบอลนะครับผมลงทำการแข่งขันกันเช่นเดิมนะครับผมแต่วันนี้ฮะเราจะไปหลายลีกหน่อย เพราะว่าวันนี้เนี่ยฟุตบอลลีกใหญ่ๆเนี่ยเหลือแค่นัดตกค้างนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ส่วนนอกนั้นฮะอเมริกาใต้เนี่ยจะเยอะพอสมควรนะฮะวันนี้ฮะเราคัดมาให้เหมือนเดิมครับสามตัวสามไม้เหมือนเดิมครับไม้หนึ่งไม่เป็นไรเรามีไม้สองถ้าไม้สองยังไม่เข้าอีกเรามีไม้สุดท้ายนี่โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ต้องการนะครับรับข่าวสารข้อมูลนะครับผมแล้วก็บทวิเคราะห์ที่เจาะลึกกว่าเดิมนะครับผมแบบ Exclusive นะครับผมก็สามารถนะครับแอดไลน์ที่บ้านเขียวของ เดอะแจกซอคเกอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะแอดไลน์ ไอ ดี ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับและใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับแอดไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเธอแจกซอคเกอร์นะครับ
และเหมือนเดิมครับไม่พลาดอย่างแน่นอนครับกิจกรรมดีๆประจำเดือนเมษายนครับเดอะแจกซอคเกอร์ครับมีของรางวัลและกติกาเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
เดอะแจกซอคเกอร์แม่นจริง แจกจริง ของจริง วิเคราะห์แม่นยำ กับข้อมูลเชิงลึกและทัศนะเด็ดๆในแต่ละคู่
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับหรือคู่ที่สามนะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับสิบท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่สิบท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรีหนึ่งตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่สามสกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเข้าเลยดีกว่าครับบทวิเคราะห์ประจำวันที่สามเมษายนที่เราเลือกมาครับผมสามคู่สามตัวเหมือนเดิมนะครับคู่แรกครับสปอร์ติโวลูกาโนครับผมเจอกันด้านของแกรมมิโอนะครับผมคู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของคามิเดเมียปัวโตครับผมเจอกันทางด้านของรานุสครับและคู่สุดท้ายครับคู่ไฮไลท์ของงานครับเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับผมลอนดอนนะครับผมเชลซีครับเจอกันทางด้านของสเปอร์นั่นเองนะครับก็ไปฟังบทวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับทีมงาน The Jack กันด้วยนะครับโอเคครับเราไปต่อกันที่คู่แรกกันดีกว่าครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของลูกัวโน่ครับเจอกับทางด้านของแกรมมิโอนั่นเองนะครับคู่นี้ครับจะลงเตะกันในเวลา เจ็ดนาฬิกา สามสิบ นาทีนั่นเองนะครับนี่คือนัดแรกนะครับผมของลีกทั้งสองทีมนะครับโดยนะฮะ head to head ที่น่าสนใจนะครับผมทั้งสองทีมฮะไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับเราลองไปดูนะฮะห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมก่อนดีกว่าครับว่าผลงานนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านก่อนเลยนะฮะห้านัดหลังสุดนะครับก็เสมอกันทางด้านของอเมริโนครับผมมา สองสอง แล้วก็แพ้ทางด้านของกัวรานี่มา หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของโรคอต้านะครับผมมา ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของนาซิอองนามา สองหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของอเมริโนครับผมมา สองศูนย์ ครับผมในศึกฟุตบอลโคปานะครับผมห้านัดหลังสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับส่วนทางด้านของแกมมิโอครับชนะทางด้านของมิไนโรนะครับผมมา สองหนึ่ง แล้วก็เสมอกับอินเตอร์นาซิอองนามา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะนะครับผมให้กับทางด้านของแอตเลติกครับมา สามสาม แล้วก็แพ้นะฮะอินเตอร์นาซิอองนามา ศูนย์สอง แล้วก็เสมอครับกับทางด้านของจูเวนตุสนะครับผมมา สองสอง นั่นเองนะครับห้านัดหลังสุดครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนตัวผู้เล่นครับก็ดูแล้วฮะแกมิโอเนี่ยอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวผู้เล่นเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะชาวบราซิลก็ส่วนใหญ่ครับนัดนี้ฮะผมคิดว่าฮะทีมเยือนฮะจะบุกมานะครับผมสามารถเก็บชัยชนะแบบเฉือนๆไปได้นะศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแกมิโอทำได้ครับชนะไปครับผมนัดเปิดสนามนั่นเองนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่สองดีกว่าครับปวยโต้ครับเจอกับทางด้านของรานุสครับคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีห้าตรงของบ้านเรานั่นเองนะครับทั้งสองทีมครับเหมือนกันครับยังคงเป็นนัดเปิดสนามของทั้งสองทีมเนาะเปิดลีกเนาะ head to head ครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนเหมือนกันนะครับฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเราไปเริ่มจากเจ้าบ้านกันเลยครับปวยโต้ครับเพิ่งจะเสมอครับกับทางด้านของอันโซอาเกตี้นะครับผมมา ศูนย์ศูนย์ ครับแล้วก็เสมอกับทางด้านของคาราคาส เอฟ ซี ครับผมมา ศูนย์ศูนย์ เหมือนกันนะครับแล้วก็ชนะทางด้านของซูริอาโน่ครับผมมา หนึ่งศูนย์ ฮะแล้วก็ชนะทางด้านของเมโทรโปลิตาโนส เอฟ ซี มา สามศูนย์ ครับแล้วก็แพ้ทางด้านของ ยู ซี วี เอฟ ซี มา หนึ่งศูนย์ ฮะสรุปนะครับผมห้านัดหลังสุดครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับส่วนทางด้านของรานุสครับเสมอทางด้านของโรเรนโซมา หนึ่งหนึ่ง ชนะทางด้านของกอร์โดบาครับผมมา สี่หนึ่ง แล้วก็เสมอทางด้านของจารอนนะครับผมมา ศูนย์ศูนย์ เสมอกับทางด้านของริวาโดเวียครับผมมา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอกับทางด้านของเบเลซาครับผมมา ศูนย์ศูนย์ ห้านัดหลังสุดครับชนะหนึ่งเสมอสี่ฮะหนักไปทางเสมอซะมากกว่านะครับคู่นี้ฮะต้องบอกว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนครับแต่ผมคิดว่าฮะความเก๋าของรานุสนะครับผมจะเบียดเอาชนะไปได้นะครับผมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมนี่ก็เป็นคู่ที่สองนะครับผมที่ผมคาดว่าทีมเยือนครับจะบุกมากรำชัยนะครับเรามาต่อกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นคู่ไฮไลท์ดีกว่าครับคู่นี้ครับเชลซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแท็ดดอนฮอสเปอร์นั่นเองนะครับผมคู่นี้ครับต้องบอกว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับผมคู่นี้ครับจะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองตรงของบ้านเรานั่นเองนะครับอันดับตารางคะแนนล่าสุดครับเจ้าบ้านเชลซีครับแข่งไปยี่สิบเก้านัดชนะสิบสี่เสมอเจ็ดแพ้แปดยิงได้ห้าสิบสามเสียสามสิบเจ็ดมีสี่สิบเก้าคะแนนอยู่อันดับที่สี่นะครับส่วนด้านของสเปอร์ครับแข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดเท่ากันนะครับชนะสิบเสมอสี่แพ้สิบห้ายิงได้ห้าสิบห้าเสียสี่สิบสามมีสามสิบสี่คะแนนอยู่อันดับที่สิบ สี่ ของตารางคะแนนนะครับส่วน Head to Head ครับเคยเจอกันมา สิบห้า ครั้งหลังสุดเป็นเชลซีครับชนะไปถึง สิบ ครั้งเสมอ สาม และสเปอร์ชนะไปได้ สอง ครั้งในล่าสุดครับเป็นสเปอร์ครับที่บุกมานะครับชนะนะครับผมไปได้ สาม ประตูต่อ สี่ เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมปีที่ผ่านมานี้เองนะครับส่วนนะฮะห้านัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมนะครับเริ่มจากเจ้าบ้านครับเชลซีก่อนเลยครับเพิ่งจะแพ้อาร์เซนอลมา หนึ่งศูนย์ ชนะนั่นของโคเปนเฮเกนครับผมในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกมา หนึ่งศูนย์ นะฮะแล้วก็ชนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับผมมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของโคเปนเฮเกนครับผมในนัดแรกมา หนึ่งสอง แล้วก็ถล่มเซาแธมป์ตันมา สี่ศูนย์ ห้านัดหลังสุดครับชนะไปถึง สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับส่วนทางด้านของสเปอร์นะครับห้านัดหลังสุดครับเพิ่งจะแพ้ฟูแล่มมา สองศูนย์ ชนะทางด้านของอักมามา สามหนึ่ง ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับผมแล้วก็เสมอกับทางด้านของบอร์นมัธมา สองสอง แล้วก็แพ้ให้กับทางด้านของอักมามา หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็นัดสุดท้ายครับแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มา หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่านะฮะความพร้อมของทั้งสองทีมครับเชลซีครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับผมตัวหลักนี่ก็น่าจะเป็นทางด้านของโคพาเมอร์ครับที่ยังคงบาดเจ็บอยู่นั่นเองนะครับส่วนนอกนั้นครับนิโคลัสแจ็กสันครับแล้วก็ทางด้านของมาดูเอเก้ครับเอนโซเฟอร์นันเดสครับมากูเรยาครับแล้วก็ทางด้านของเนโต้ครับก็จะลงทำการแข่งขันเป็น สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับทางด้านสเปอร์นะฮะณแอนนะฮะก็จะมาในระบบของ สี่สามสาม เช่นเดิมครับผู้เล่นบาดเจ็บครับก็จะมีทางด้านของบูรูเซฟกี้ครับแล้วก็ริชาร์ดสันฮะแล้วก็ทางด้านของดากูซินครับที่ยังบาดเจ็บอยู่นี่ก็เป็น สาม ตัวแกนหลักของสเปอร์เหมือนกันนะฮะผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับก็จะเป็นทางด้านของเจมส์แมดิสันครับกับเจ้าของผลงาน เก้า ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบเจ็ด นัดแล้วก็ทางด้านของจอห์นสันครับลงมาเล่นไป ยี่สิบหก นัดยิงมาแล้ว เก้า ประตูเท่ากันครับซอนเมืองมินครับกัปตันทีมครับ เจ็ด ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ครับแล้วก็ทางด้านของโดมินิกโซลังกี้ฮะทำได้เจ็ดประตูจากการลงเล่น ยี่สิบ นัดนะครับผมแล้วก็มาตาซาครับก็จะลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอย่างแน่นอนครับนัดนี้ฮะต้องบอกสูสีคู่คี่มากๆครับแต่ผมครับดันคิดว่าคู่นี้ครับจะเสมอกันนะครับผมเพราะว่าฟอร์มการเล่นของเชลซีเนี่ยดูดีกว่าแน่นอนฮะอันดับตารางคะแนนก็ดีกว่านะครับแล้วก็สถิติในบ้านเนี่ยก็ดีกว่าฮะสถิติในบ้านของเชลซีเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดเลยนะครับไม่แพ้ใครเลยส่วนทางด้านของสเปอร์ครับเมื่อเป็นทีมเยือนเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะฮะจะเป็นการแพ้ไปถึงสี่แล้วก็ชนะเพียงแค่นัดเดียวครับแต่ว่านัดนี้ฮะผมชอบสเปอร์มากกว่าครับเพราะว่าเนื่องจากว่าสเปอร์เนี่ยผมดูว่าช่วงหลังเนี่ยอาจจะดูไม่สม่ำเสมอครับแต่ว่าระบบผู้เล่นเนี่ยอาจจะดูมีความเข้าใจมากกว่าแต่เชลซีฮะดูฟอร์มการเล่นแล้วอาจจะดีกว่าก็จริงฮะแต่ว่านัดที่แพ้กับอาร์เซนอลมาเนี่ยการขาดโคพาเมอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นปัญหาใหญ่หลวงฮะถ้างั้นฮะนัดนี้ฮะผมคิดว่าครับจะเสมอกันไปฮะด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับยิงระเบิดเถิดเทิงแน่นอนครับแต่ไม่มีผู้ชนะนะครับผมทั้งหมดนี้ฮะเป็นเพียงแค่ทัศนะที่ทางแจกซ็อกเกอร์ฮะจัดมาให้ท่านผู้ชมครับผมได้เป็นทางเลือกนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ชอบก็จัดขัดก็ส่วนได้เราไม่ว่ากันนั่นเองนะครับเพราะนี่เป็นแค่เพียงทัศนะส่วนตัวเท่านั้นนะครับโอเคครับเรามาสรุปผลอีกรอบนึงไหมครับวันนี้ฮะวันที่สามเมษายนครับพศสองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมคู่ที่เราให้ไปนะครับผมก็จะมีทางด้านของลูโกโน่ครับจะแพ้ให้กับเกมิโอไป ศูนย์หนึ่ง ครับแล้วก็ทางด้านของโปโต้ครับจะเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านของรานุสไป ศูนย์หนึ่ง ครับและคู่สุดท้ายครับคู่ไฮไลท์ครับเชลซีครับจะเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไปแบบสุดมันครับสองประตูต่อสองนั่นเองนะครับผมทั้งหมดนี้ก็คือฟุตบอลประจำวันที่สามเมษายนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะ add ไลน์ ไอ ดี ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับ
และใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับ add ไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ
มีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเดอะแจกซอคเกอร์นะครับวันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ
เชลซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแท็ตตันฮอสเปอร์นั่นเองนะครับผม
คู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับสิบท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่สิบท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรีหนึ่งตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่สามสกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ